โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวและก็วันนี้เราก็มากันกับรายการแข่งสร้างบ้านกันอีกแล้วนะคะ
โอ้
ซึ่งวันนี้มาตามความเรียกร้องเลยก็คือ เราจะมาทำการแข่งสร้างบ้านหัวตัวเอง แต่ว่าวันนี้เรามากันแค่สามคน้นะคะ
เย
ก็มีบุ๋มคูปองแล้วก็น้องเคนั่นเอง ส่วนแอดทีก็ไม่ได้มานะคะ โอเค เราไปสุ่มพื้นที่กันเลยหมายเลขสามหมายเลขสามเคสุ่มยัง
หัว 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 เอาหัวคืนมา
<laughs> แล้วโยนมาทำไมอ่ะ
โยนจะให้มาเข้า
โอ้โห
ได้สอง
ตัวเองอะ ได้หนึ่ง
โอเคไปประจำพื้นที่เรามีเวลาในการสร้างทั้งหมด สิบแปด นาทีนะคะ เนื่องจากว่ามันต้องใช้บล็อกแบบที่ละเอียดนิดนึง สาม สอง หนึ่ง จดจับเวลาเรียบร้อย สิบแปด นาทีนะคะ เดี๋ยววางหัวตัวเองไว้ก่อนเลย
ครับ
ทุกคนอย่างเงียบแบบนี้เต้
อา ไม่ได้เงียบใครบอกเงียบ
พอเริ่มสร้างเงียบเลย
ดูตั้งใจกันมากเลยเนาะ
ไปเอง ไม่มีใครเงียบเลยพี่บุ๋ม
นี่แค่เราหาบล็อกมันก็แบบหมดเวลาไปแล้วนิดนึงนะ
ดำพี่อย่าไป
น้ำตาลเข้ม เอ๊ะใช่ไหม
เล็บดำ
ม่วงเข้มอืมสีนี้มั้งโอเค มาเริ่ม
บ้า ไม่ได้บุลลี
พี่บูลลี่ด้วย
โอเค <laughs> ไม่รู้แหละอะไรก็ไม่รู้บูลลี่ไว้ก่อน
หือ
ใครแปดบล็อกแบบนี้แล้วก็มองหน้าตัวเองสักหน่อย
มองหน้าตัวเองสักหน่อยอะ
พร้อมกับ <laughs> เออ เศร้าอ่ะ
เออ แล้วมันสูง มัน หัวมันสูงกี่บล็อกนะ เค แปด เหมือนกันเปล่า?
มันแปดคูณแปด
สี่ห้า
แปดคูณแปดอ่ะ
หก เจ็ด แปด
โอ้ย ถ้าไม่เหมือนยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนคือบุ๋มไม่เคยคิดว่าครั้งหนึ่งจะต้องมาสร้างหัวตัวเองแบบนี้ แล้ว skin ก็คือแบบสีแบบ อืมมาก
ชีชาร์จ โดนใช้ <chuckles>
สงสาร สงสารฉันหน่อย
ก่อนสงสารตอนเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอเค
สงสารคนวาด แฟนอาร์ต ก่อน
<laughs> อันนี้ยิ่งหนักเลย
คือแบบ คือไอ้ตอนนั้น ตอนวาดนี่คือแบบ มันอย่างงี้จริง ๆ เหรอวะ มันอย่างงี้เหรอ
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าด้วยความที่แบบภาพมัน Pixel เล็กอะ
เศร้าอ่ะ
ซูมแล้วซูมอีก โอ้ คุณพี่
พี่ขอโทษ พี่ไม่คิดว่าจะต้องแบบชดใช้กรรม
ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรพี่พี่ได้ชดใช้กรรมของพี่แล้ว
ตอนนี้
น้องสะใจแล้ว
<sighs> โอเค ไม่เหมือนก็ไม่เหมือนนะฮะ ไปค่ะ คิ้วแล้วมันสีนี้จริงเหรอ ช่างมันเถอะ
จริงพี่ นั่นแหละ
มันเป็นดำๆอ่ะ แต่มันก็ไม่
เป็นคำถามที่ทุกคนก็ถาม
<laughs> โอ้โห และทุกด้านคือแปดหมดเลยถูกต้องมา
ใช่ แล้วพี่ก็ท
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ประเด็นคือของน้องอะหัวมันขาวหมดเลยไง มันเลยง่าย <chuckles>
โอ้โห
คือของเคก็ง่ายเว้ย หัวดำ อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบว่า ของพี่บุ๋มอะ <chuckles>
พี่
ของพี่ผมว่ายากสุด
พี่จะร้องไห้
สะใจว่ะ สะใจ
โอเคเราใส่แบบนี้มาก่อนแล้วเราค่อยไปเก็บรายละเอียด
ฮะ เอี๊ยด
ใช่
รายละเอียดด้วย
รายละเอียด ตอนนี้กี่บล็อกกันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่ละอีกสี่โอ้โหหัวคนเราจะสูงขนาดนั้นเลย ตายแล้ว
<chuckles> บ่นเฉย
<laughs>
อันนี้คือต้องทำเป็นหัวบ้านใช่ไหมเนี่ย
ก็ใส่เป็นแบบมีทำม่านข้างในนี่แหละจะทันหรือเปล่า
ใช่ นั่นแหละ แล้วไอ้ม่านเนี่ยจะใส่ตรงไหนก่อน <chuckles>
เออเนอะเราก็ไม่ได้คิดมา เอาจริงๆนะเราไม่ต้องแบบว่าละเอียดมากก็ได้นะคุณบุ๋มคุณบุ๋มทำไปเลยล่าสุดเรียกตัวเองว่าคุณบุ๋มแล้ว
เออแย่แล้ว แต่คุณบุ๋ม คุณบุ๋มบอกตัวเองใช่ไหมคุณบุ๋ม
<laughs> ใช่
คุณบุ๋มคือบอกตัวเองแบบพยายามหลอกตัวเองอยู่ว่ามันทำยังไงก็ได้
ใช่ ทั้งที่คุณบุ๋มก็รู้ว่ามันไม่ได้ อืม โอเคช่างมันแล้วกัน
อืม
อะไรเนี่ยสีดำมันดำเกินไปจนมองไม่เห็น
ดำเกินไปด้วย ก็มันสีดำ
ดำจนมองไม่เห็นบล็อกเนี่ยว่าวางบล็อกตรงไหนบ้าง
มันสีดำอะเค โอ้โฮ เดี๋ยวกลายเป็นหมวกโจรสลัดไปแล้ว
ตกลงผมพี่มันสีม่วงหรือมันสีชมพู เอ๊ะ นี่มัน
เจ้าของ skin ยังสงสัยอะ
ตายแล้ว
แล้วฉันเป็นใคร ฉันถึงจะตอบได้
ตายแล้ว สร้างม่วงค่ะทุกคน เราอย่าไปฟิกมากเชื่อบุ๋มเถอะ เพราะว่าบุ๋มก็ไม่รู้มันสร้างยังไงเหมือนกัน โอเค
ใช่ เพราะว่าพี่บุ๋มยังไม่รู้เลยว่า skin จะ
จำไว้ว่าอย่าไปย้อมอย่าอย่าไปหาย้อมผมสีนี้
ใช่
<laughs> ทำยาก
อย่าไปหาทำ ต่อไปเป็นฝั่งสีฟ้าบ้างแล้ว <gasps> ยากพอกัน ทำใจแล้ว จริงๆ
มัวแต่ขำของคนอื่น ของตัวเองยังไม่เสร็จแล้ว โอ้โฮ บ้าเอ๊ย
ระวังนะ สร้างไม่ทันนะ
ระวัง อืม เรากลัวอยู่
จะบุ๊บ ไม่รู้อ่ะ
จิ้วปื๊บจิ้วปื๊บ อีกกี่นาทีอะ
มั่วๆมาเลยแล้วกันนะ
อีกกี่นาที
อีกเอ่อสิบสองนาทีเดียว
อีกกี่นาที สิบสอง
สิบสอง
อ่ะ
สิบสอง เยอะละสี่แหม
เวลามันผ่านไปไวจังเลยนะคะทุกคน หก นาทีเนี่ย
ตกใจกันเลยอ่ะช่างมันค่ะทุกคน
แหม
วางมั่วไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเวลาที่ผ่านไปไว
มันคือหัวของเราไม่มีใครเถียงเราได้
อืม
นอกจากตัวเราเอง กี่บล็อกกันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ยังไม่ถึงอีกเหรอ อีกบล็อกหนึ่ง
<chuckles> บ่นแล้วอะ ล่าสุดอะบ่นแล้วอะ
โอ้ my god อย่าห้าทำ ปึ๊บ ปึ๊บ
พยายามหา
ปึ๊บปึ๊บ
สเปซ ให้ได้ที่สุดนะคะทุกคน เพราะว่า
แล้วก็อีกชั้นหนึ่ง
บ้านแปลนบ้านคือใหญ่มากอะ แต่แบบหัวเรามีแค่ แปดคูณแปด อะทุกคน
โอ้อันนั้นแปลนบ้านนี่ใหญ่มากใช่ไหม แต่ฝั่งนี้ก็คือ
โอ้โหไม่นะ
ยังไงก็สร้างยังไม่เสร็จง่าย
อะไรเคทำผิดเหรอ?
เผลอทิ้งไอ้นั่นอีกแล้ว
เผลอทิ้ง item frame <laughs>
<laughs> โอ้โห
อ๋อ นะทุกคน
นี่คือความสูงแปดบล็อก อุ้ยตาย โอเค คิดว่ามันคล้ายแหละเนาะ
ปล่อยให้มอนมันเกิดไปเลย ไม่ทำแล้ว อินทีเรีย หยอกเล่นจ้ะ
อือหือ
หยอกเล่น
นี่คือที่พูดไปก็คือทำอยู่ดี
หยอกเล่นจ้ะ
โธ่ คองปู
ไม่ทำไม่ได้จ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวโดนด่าจ้ะ
เราก็จะวางยาวๆมาก่อนนะคะทุกคน คือแบบ ข้างหลัง ข้างหลังเหรอ เออ หัวมันมีข้างหลังด้วยนี่นะ
<chuckles>
ช่างมันเถอะ
หาแล้ว
แล้วก็ทำไปเลย
ช่างมันเถอะด้วย
<laughs> เพราะว่าเรา เราจนปัญญาแล้วตอนนี้ ปี๊บ บ้าหรอ ผมมันก็ต้องแซกแซกแซมแซมมา โอ้ยช่างมันเถอะ โอเค อืมโอเค
อะไรวะ
หลายคนเริ่มงงอะอะไรกันเนี่ย ไม่ต้องงงแล้วก็งงเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ชืบ วางมา ด้วยความมั่วแห่งความมั่วแห่งความมั่ว
โอ้โหด้วยความที่มันเป็นสีดำตกแต่งยากมาก
โอ้โห
<chuckles> โชคดีนะเค
เขาดูคิดยากมากเลยกับผมสีดำของเขา มันจะ
วาง item frame ปุ๊บหายไปเลย
อือหือ
<chuckles> สงสารอะ
ข้างหลังจริงแล้วมันผมยาวนี่นาใช่ไหม ดูผมตัวเองแป๊บ โอเค ไปค่ะ เออเดี๋ยวค่อยมาใส่รายละเอียดทีหลังถ้าอยากใส่
ไม่ไปค่ะไม่ไป ไม่ไป
โอเคมันต้องใส่ ปึ๊บ
ไอ้นี่อยู่ไหนอะเอ่อ
ปึ๊บ ปึ๊บ
อีกกี่นาทีคะเชฟ
อืม ตอนนี้เหลือเวลาอีกจำนวนเก้านาทีนะคะ
เออ อีก เก้า นาที
ใช่ค่ะ เก้านาที
เชฟ เชฟ
ค่ะ
เอ่อ เวลามันผ่านไปไวจังเลยเชฟ
ไม่จริง ไม่เลย
จริงเชฟ
คุณบุ๋มทำหัวไม่กลางค่ะล่าสุด
ไม่ หัวไม่กลางว่ะ
ขอบคุณค่ะ ช่างมันเถอะไปค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันค่ะ นี่ โอ้โห หัวแหว่งแล้วหนึ่ง
โอ้โฮ มีคนหัวแหว่ง
น่ารัก
อืม หัวแหว่งแล้วน่ารักเหรอ?
<laughs> ใช่ <laughs> ไม่ได้รักตรงไหนปากกาวง อย่าวงจริงนะ
น่ารักตรงไหนดีกว่าเอาปากกามาวง <chuckles>
อย่าบูลลี่
อย่างงั้นน่าจะง่ายกว่า
อย่าบูลลี่นะ บูลลี่ไม่ได้ เออบอกแล้วทำให้มันดูแบบเฮ้ยมีความเฮ้ยเฮ้ยย้อยก็ส่วนย้อยเฮ้ยย้อย
นี่มันต้องใช้คำนี้ คือเราอย่าเครียดกับงานที่ทำพี่แต่ให้คนดูอ่ะเขาเครียดกับสิ่งที่เราทำให้เขาดูดีกว่า
โอเคงั้นก็ให้คนดูเครียดดีกว่า
ใช่
อืม
อื
เหนื่อยใจ
เหนื่อยใจเหรอพี่
เหนื่อยจริง
ไม่เป็นไรนะ
<laughs> โอ้ยมันมีอะไรที่แบบออกโทนชมพูอีกไหม
มีพี่
โอ้มีเยอะเลย
หัวใจ
ตายแล้ว
หัวใจ
เออสีนี้ก็
อ่ะนกแก้วอ่ะ
พอได้อยู่
ไม่เล่นละ ไม่เล่นละพอ อีกกี่นาทีคะเชฟ
เยอะเลยค่ะ
คือ
คือเจ็ดนาทีโอเคพอแค่นี้ก่อนหัวคุณบุ๋ม
คือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอู้แปดพอดีเยี่ยม
หัวคุณบุ๋มว่ะ หัวคุณบุ๋ม
<laughs> ชื่อเรียกไม่น่ารักหรอหัวคุณบุ๋ม
เอ่มถ้าเป็นคนอื่นก็น่ารักแต่
อ่ะ
อ่าไม่พูดดีกว่า
นี่บูลลี่อ่ะบูลลี่อีกแหละ
ไม่ไม่ได้บูลลี่ไม่ไม่ไม่
ปุ๊บ โอเคโอเคโอเคเหลือเวลาหกนาที หกนาทีเท่านั้นทุกๆคน ต้องรีบแล้วนะคะทุกคนคะต้องรีบแล้วค่ะ
ครับเชฟ
ถ้าไม่ทันก็ไม่ทันค่ะ
อ่าไม่ได้ทำได้เลย
ยัง
<laughs> เคบอกจะไม่ทันแล้ว ถ้าเคไม่ทันแล้วใครจะไปทันล่ะเค
หาบล็อกไม่เจอ เมื่อกี้ตัวหา หาบล็อกไม่เจอ
โอ
อีกกี่นาทีนะเดี๋ยวไปอีกรอบสิ
้ หกนาทีเก้าวิ
หกนาที
เดี๋ยว ตรงนี้มันต่ำเกินไปใช่ไหมมา สูงพอยัง หนึ่งสอง เออมันก็แบบชนข้างบนไปเลยก็จบแล้วนะบุ๋มนะ เสียเวลาเราจะไม่ได้ตกแต่งอุตส่าห์เตรียมของมาตั้งเยอะ
ใช่ไหม
อุตส่าห์ซื้อของมาตั้งเยอะ
อุตส่าห์ขายของอ่ะ อุตส่าห์ขายของอ่ะอาจจะไม่ได้ใช้เลยเหรอ
ไม่ได้ เริ่มปฏิบัติการตกแต่งฉบับมั่ว
เฮ้ยเขาตกแต่งแล้วว่าเดี๋ยวเกินไปเปล่า
ใช่ ต้องทำให้ไวไปก่อนนะคะ
เกินไปหรือเปล่า
สวยไม่สวยอีกเรื่องนึงค่ะ
อืม
รีบจัดรีบจัดประหลัดบอกตอนนี้อืม โอเค
เดี๋ยวเข้าทางผิดผิดทางอ้า
ข้างบนนี้เราอาจจะ ช่างมันขาไว้อย่างนี้ดีกว่า
เนาะ
งงใช่ไหมพี่ก็งงเหมือนกัน
งงจัดเลย
<laughs> เตียงนอน ใส่เข้าไป อ่ะ ชมพูมากนะใช่ไหมอ่ะ ใส่เข้าไป โกรธตัวเอง
<laughs> ก็ว่าทำไมแปลก
อืม
ๆวางไอ้ไอ้ที่ห้อยกับหัว
อะไร
อืม
มีคนวางกับหัวแล้วหนึ่ง บุ๋มจะใส่ลูกโลกนี่แค่แล้วก็น้องตุ๊กตา ไปค่ะ ไปค่ะ อุ้ย อ้าว ลืมมันต้องวาง item frame ด้วย แม่แล้วก็แปะไปซะหมดแรงเลย
อ้าวเนี่ย ลืมอีกแล้ว
กลายเป็นก้อนหิมะ
ก่อนหิมะ
<laughs>
เกือบน่ารักละเกือบน่ารักละ
ได้อยู่
ใช่มันได้อยู่
ได้แหละ อืม
มันก็ได้ป้าแก
ไม่จริง
มันได้
ไม่จริง ใส่กระจกสีชมพูเพื่อความเนียน ปิ๊บปิ๊บ yeah วิตรงหน้าต่างนี้เราก็สามารถใส่อะไรเพิ่มได้นี่คะอ้าวเสียงเปลี่ยนเดี๋ยว
อืมเปลี่ยนจริง
<laughs> เมื่อกี้ผิดคนค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ผิดคนนะคะ
ใช่ เมื่อกี้ผิดคน แล้วมีกรอบรูปแล้วก็หนังสือ
อีกกี่นาทีกี่นาทีเดี๋ยว
เหลืออีกสามนาที
สามเหรอ
yeah
เฮ้ยตกแต่งทันอยู่
item frame หายอีกแล้ว ปี๊บ โอ้โหยังเจ๋ง โอเค พอใจแล้ว
หึพอใจแล้วด้วย
<laughs> มาทำ มาทำข้างล่างต่อ ไม่หมายถึงห้องนอนเนี่ยพอใจแล้ว
อ๋อโอเค
ไม่จริง
โอเค
โอเค เรามีเตาสองอันไปแล้วเราก็ใส่สแลบ ตอนนี้ ก็จะแบบ อืม ขึ้นมาแหละ
อะไรคืออื้อ
อันนี้คือไม่หา item frame แล้วเนี่ย
ไม่รู้
ทิ้งไว้เลย
ทิ้งไปเลยเหรอ
วาง item frame แบบเห็นเห็นกรอบเลย
เยี่ยม
แปะไฟ เดี๋ยวเดินขึ้น อุ๊ย มันจะลวกขาไหมอะไม่เอา
ไม่ลวกพี่ไม่ลวก
โอเค แล้วก็แปะไฟเหลือเวลาสองนาทีกว่าๆนะคะทุกคน
นาที
แค่สองนาที
เนี่ยนะพี่จะปักไฟยังไงดีวะให้มันแบบแป๊บนึงนะ
ก็ปักแบบปิชไปเลยอะ
แป๊บนึงขอหาไอ้นี่ก่อนไฟ modern อันนี้มีปะวะ
มีไฟ modern ด้วย
นี่
เวอร์มาก เวอร์เกินไปแล้ว
ไม่รู้กลัวมันไม่เข้าอ่ะกลัวแบบปักไปโง่ๆแล้วมันไม่เข้าอ่ะ
ปี๊บปี๊บปี๊บ
แต่ว่ามันจะเสียเวลาอีกกี่นาทีอะบอกก่อน
สองนาทีกว่า
สองนาทีเหรอ
ๆเยอะ
ขอเวลาตกแต่งเพิ่มหนึ่งนาทีนะ
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะเชฟทำไมเชฟพี่งกยัง
<laughs> เชฟไม่ได้ขี้งกเชฟมีงานต่อ
โอเคเชฟมีคิวแน่น
<laughs> วันนี้เชฟไม่น่านอนตื่นบ่ายสองเลย
<chuckles>
เศร้าอ่ะ เอาแล้วว่าจะทำอะไรนะเมื่อกี้นี่อ่าใส่สิ่งนี้เข้าไปค่ะ โอเค เอาแค่นี้แหละ ถึงมันจะแคบๆหน่อยก็เถอะ อืม แล้วก็ใส่ประตูที่เรารัก ประตูอยู่ไหนนะ ประตูสีขาวค่ะ อ่าฮะ ตรงนี้ก็ปักไฟไปหน่อย อืม แล้วก็อย่าลืม
ใส่ประตูหน้าบ้าน
ใส่
ไอ้บ้า โอ้โฮ
ของตกแต่งที่ไปได้มา เอ้ากระบองเพชรก็มี
หือ อีกกี่นาทีนะ
วางกระบอง
เดี๋ยว ๆ ต้องการ ต้องการรู้เวลาครับเชฟ
เอา item frame หาย แป๊บหนึ่งเอานี่ไง
เชฟ เชฟ เดี๋ยว
หนึ่งนาทีกว่าค่ะ
หนึ่ง นาที โอเคมั้ง
มั้ง
เหรอวะ
ชิปมั้ง เดี๋ยวมันรกอ่ะ อันนี้ดีกว่า โอเค
ไม่รก ไม่รก
แล้วก็ข้างหน้านี้ อุ้ย
หือ
ใส่ปื๊บเข้าไป ปื๊บเข้าไป ปื๊บ แล้วตรงทางเข้าบ้านก็ ปื๊บ ปื๊บ มีคนงงแหละ
อะไร
อะไรปื๊บปื๊บมา
งง งงจัด
<laughs> พี่ก็งงเหมือนกัน โอเค ไม่ต้องงงแล้ว
ไม่ไม่โอเค
นี่ โอ้โห ยังเจ๋ง มีอะไรอีกอ่ะ มีอะไรให้ตกแต่งได้อีกอ่ะ
เยอะแยะ
เยอะแยะด้วย อืม อ้าว ต้องเอาออกสินะ แปะ item frame แปะ นี่ แจ่มมากค่ะทุกคน
หือ
โอ้ย หมดเวลา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเชฟ ใช่ไหม
บ้านหมายเลขหนึ่ง
อือหมายเลข
เต้นเต
หนึ่ง เปิด้บ้าน
นโอ้โห เหมือนต้นฉบับเลย เขาดูสร้างง่ายนะทุกคนนะดู
<chuckles> มีแต่หัวสีขาว <chuckles>
ความสีขาวกับความสีเทาล้วน เห็นแล้วมันแบบ
แน่นอน
ทางเข้าอยู่ไหน
โอ้โห
ข้างหลังโอ้โห
บ้านนี้ของกินเยอะเนี่ย
แน่นอนสิเราต้องใส่
เข้ามานี่คือแบบอิ่มเลยอะ
ต้องใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปเยอะๆใช่ไอ้เมื่อกี้ที่แป๊บหนึ่งคือไปตกแต่งห้องน้ำ <laughs> สร้างห้องน้ำไว้อะ
มีห้องน้ำด้วย เวอร์มาก โอ้
แต่แบบไม่ได้ตกแต่ง
อันนี้คือไฟอะไรอ่ะ ไม่เห็นแบ่งปันรอยยิ้ม
อันนี้คือก็บอกอยู่ไงว่าเอาไฟ Modern มา รีบเอาเมื่อกี้ โอ้โฮ เสียเวลาเยอะอยู่ตั้งนาน
อ๋อแล้วก็เป็นห้องทำงานข้างบน
แกะตัวน้อย
อ๋อ
อู้มีโคมไฟด้วย
คือใส่จริง
เจ๋ง
อะไรนะ
โอเค เราไปหมายเลขสองกันต่อดีกว่า
ถ้าเกิดว่าคนใส่ Shader นี่น่าจะสังเกตเห็นนะ เพราะว่าแบบมันมีความสว่าง
ตึดึง โอ้โห เคดูมีความตกแต่งทันอ่ะ
จะตกแต่งข้างนอกทันอีกแล้วอะ
เออ
อันนี้
โอ้โห
เฮ้ยร้านขายดอกไม
ขายพืช
อ๋อมี
้ เอาว่ะ
<laughs> ขายดอกไม้
มีแอบมีที่นอนตรงนี้ เอาก็คือแบบ เวลาเปิดร้านปิดร้านเสร็จปุ๊บคือนอนตรงนี้เลย
<chuckles> เฮ้ย แต่น่ารักนะ
อ๋อ
เป็นคนขายดอกไม้เออ
สวย อ
แบบ
ื ม
ชอบดอกไม้มากเลยดูออกให้
ไอ้นี่คือที่เฟรมหาย
อันนี้คืออะไร <laughs>
หายอีกแล้วเหรอ พี่บุ๋มให้ไปเป็น สิบ อันหายเหรอ?
โอ้
ให้บางอย่างก็หายได้
ดูการตกแต่งของเขาสิคะทุกคนโนหนึ่งเลย
ใช่ไหม จริง คือเขาตกแต่งข้างนอกขนาดที่
แล้วก็ของหมายเลขสามนะคะ มั่วสุดในบรรดาทุกหัว
โอ้โฮ
เพราะว่า detail ผมเยอะเหลือเกิน
คือเขาใส่ detail ผมดีมากอะ มองจาก เออ อา ข้ามข้ามข้างบนไป
<laughs>
ข้ามข้างบนไป อา ๆ ทางเข้ากันเนี่ย
ช่างมันข้างบน เข้าไปในบ้านค่ะเชิญเข้าไปค่ะ
ไปดูทางเอ๊ย มีทางเข้านี่ โอ้โฮ เกิน
บ้านแคบค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเออ
เขาตกแต่งสวยมาก
โอ้โหนี่คือวิถีคนขี้เกียจเลยนะเนี่ย
ใช่
<chuckles> เขาตกแต่งสวยมากอะพี่บุ๋ม
โน้ตบุ๊กบนเตียง
ก็ได้แค่นี้เลยค่ะ
ทุกอย่าง
เพราะว่า
Interior คือดีมาก
ไม่ทันแล้วค่ะทุกคน
โอ้อ่านอ่านหนังสือบนเตียงด้วยโอ้โหพระเจ้า
ใช่ ทำทุกอย่างบนเตียงวิถีของคนขี้เกียจจริงๆ
เฮ้ยมันมัน มันเคยมีนะที่แบบ ที่เป็นโต๊ะรวมทุกอย่าง เอ๊ย เตียงที่รวมทุกอย่างอะ แบบ แล้วก็แบบตรงนี้ก็เป็นโต๊ะคอมไปเลยอะ แบบหนา ๆ อะ
อืม
แล้วตรงนี้ก็นอนได้เว้ย
อืม โอเค
นะ
ก็ชอบบ้านหลังไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ หมายเลขหนึ่งของคูปอง หมายเลขสองของน้องเค แล้วก็หมายเลขสามของบุ๋มเองนะคะทุกคน เอาจริงๆนะหัวบุ๋มดูแบบอ้วนที่สุดเลยอะเพราะว่ามีผมหน้ามาด้วย โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วค่ะทุกคน ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
อ้าว